สวัสดีครับพบกับผมทีเด็ดเอวันนี้มีฟุตบอลมาฝากกัน 3 คู่อีกเช่นเคยครับ คู่แรกเป็นศึกยูโรปาลีก เป็นคู่ระหว่างอาแจ็กซ์ร็อกเติมเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่าครับ สถิติการเฝ้ารังของอาแจ็กนั้นตามที่ผมได้ไปเช็คมามีดังต่อไปนี้ครับ การเฝ้ารัง 5 นัดหลังสุดของอาแจ็กซ์ร็อกเตอร์ดัมนั้นพวกเขาสามารถเอาชนะ ถึง 5 เกมรวดครับ วันนี้ ถ้าอาแจ็กจะชนะในบ้านคงไม่น่าแปลกวันนี้ผมให้ต่ออาแจ็กซ์ร็อกเตอร์ดัม ครึ่งลูกครับ ในบ้านวันนี้ต้องเก็บชัยได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่ 2 นั้นเป็นคู่ระหว่าง มิดเทเลนเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ซอนเดอร์ ใจกี้ครับ มิดเทเลนนั้นสถิติ 5 นัดหลังรวดในบ้านนั้น พวกเขาชนะไปถึง 4 เกมแพ้แค่เกมเดียวครับ วันนี้ ถ้ามิดเทเลนนั้นเตะในบ้าน มีผลชนะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกครับ วันนี้ให้ต่อมิดเทเลน ครึ่งควบลูกครับ รอลุ้นเม็ด 2 รอกินเต็มครับ ส่วน คู่ที่ 3 เป็นคู่ระหว่าง มาลันยาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่ เฟเนบาเช่นั้นพวกเขาสถิติการออกมาเยือนนอกบ้านนั้น พวกเขา 5 นัดหลังสุดนั้นชนะไปถึง 4 เกมเสมอแค่เกมเดียว นัดที่เจอกับเบซิตัสทีมใหญ่ ในลีก วันนี้พวกเขาเจองานง่าย ผมคิดว่าการออกมาเยือนแล้วต่อครึ่งควบลูกวันนี้ ผมให้ ต่อเฟเนบาเช่ครึ่งควบลูกครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ